สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คน ราศีเมษนะครับในเดือนมิถุนายน 2564 ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปโพสต์เอาไว้ให้แล้วนะครับสามารถแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ เราฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนมิถุนายน 2564 ซึ่งเป็นเดือนที่ 6 ของปีนะครับเป็นช่วงกลางปีแล้วนะครับพอดี ช่วง ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับมีการโคจรยกย้ายราศีนะครับภาพรวมคือ3ดวงนะครับค่อนข้างน้อยมากๆเลยแล้วก็ มีดาว พระเคราะห์นะครับกระจัดกระจายในราศีต่างๆเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ดาวดวงแรกที่เราจะพูดถึงคือดาวประจำตัวนะครับหรือดาว ประจำราศีเกิดนะครับของคนราศีเมษคือดาวอังคารนะครับดาวอังคาร ขณะนี้โคจรอยู่ในราศีเมถุนนะครับอยู่ธาตุลมปลายธาตุหมายถึง อารมณ์นะครับหมายถึงความรู้สึกที่ ไม่ค่อยจะเสถียรหรือไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ลมเนี่ยมันหมายถึงอารมณ์ที่แปรปรวนแล้วก็เป็นลักษณะของการลมเพลมพัดอย่างที่เราเคยได้ยินกันมานะครับหมายความว่าอารมณ์มักไม่แน่นอนนะครับก็จะ เวียงเวียงวินวีนบ้างนะครับหรือเป็นลักษณะของการอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะครับของแต่ละคนก็จะ มัน เหมือนกับคล้ายๆกับไบโพล่าอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอย่าลืมว่าราศีเมถุนเป็นราศีคล้ายๆกับคนสองคนนะครับที่ปฏิสัมพันธ์กันก็เหมือนกับ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวหญิงเดี๋ยวชายเดี๋ยว คนนู้นเดี๋ยวคนนี้อย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับเป็นการสลับขั้วที่เสมอตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นมันจึงเหมือนกับว่าคล้ายๆกับไบโพล่านั่นเองนะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยว เห็นด้วยเดี๋ยวไม่เห็นด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งอยู่ในภพเรือนสหัชชะนะครับหมายถึงเพื่อนฝูงพี่น้องและคนในสังคมนั่นเองนะครับก็หมายความว่า ตนุ สหัชชะคือตัวคุณเนี่ยจะมีการปฏิสัมพันธ์และเข้าสังคมนะครับก็ทำให้ตัวเรานั้นเจอผู้คนมากหน้าหลายตานะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการที่จะต้องปะทะกับหลายคนก็จะรู้สึกเบื่อๆอยากๆนะครับรู้สึกว่าแบบ อยากทำ แต่อยู่ดีก็ไม่อยากทำอย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับเป็นอารมณ์ที่อ่อนไหวง่ายเซนซิทีฟง่ายอะไรแบบนี้ครับจึงทำให้เรานั้นรู้สึกว่าอึดอัดรำคาญใจอะไรแบบนี้นะครับได้ด้วยแต่อยู่แป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็ย้ายราศีเพราะว่าจะย้ายราศีดวงแรกเลยนะครับในเดือนมิถุนายน 2564 นี้ ดวงแรกคือดาวอังคารดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับ ได้ตำแหน่งนิจในวันที่ 2 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไปนะครับ1เดือนครึ่ง ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมสถิตในราศีกรกฎธาตุน้ำต้นธาตุ และธาตุน้ำต้นธาตุหมายถึงจิตใจด้วยนะครับเพราะว่าราศีกรกฎนั่นเองกรกฎเนี่ยมันเป็นเจ้าเรือนคือดาวจันทร์เนาะมันหมายถึงจริตและจิตใจคำว่าจริตหมายถึงรูปลักษณ์นะครับส่วน จิตใจหมายถึงการที่เราเนี่ย มีความคิดมี mindset อะไรแบบนี้ครับเพราะโหราศาสตร์เนี่ยไทยจิตใจของคนเราเนี่ยได้จากดาวจันทร์เลยนะครับว่าพื้นดวงชะตากำเนิดผูกดวงตั้งดวงแล้วอยู่ที่ไหนก็จะเป็นคนลักษณะแบบนั้นนะครับทีนี้ ดาวอังคารดาวประจำตัวไปตกเนี่ยอยู่ในเรือนพันธุหมายถึงครอบครัวหมายถึงอสังหาบ้านรถที่ดินและรวมถึง ความมั่นคงเป็นปึกแผ่นด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยปกติ คนเราเนี่ย ทำงานทุกๆวันทำงานทุกๆเดือนเพื่อจะให้เกิดความมั่นคงถูกไหมครับเก็บเงินหอมรอมริบเนี่ยเพื่อเอาไปสร้างอสังหาตัวคุณเองก็จึงมีเกณฑ์มี ในลักษณะที่จะได้ในสิ่งนั้นแต่ ถ้าคุณทำตัวแบบ เป็นไปตามดวงอ่ะคือดวงมันบอกว่าดาวอังคารเป็นนิจหมายถึงอ่อนกำลังในรอบ12ราศีหมายถึงดาวอังคารไม่มีกำลังนะครับ น้อยที่สุดเลยเพราะอะไรดาวอังคารไกลโลกที่สุดนะครับในช่วงที่โคจรเข้าสู่ราศีกรกฎในแต่ละครั้งนั่นเองดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องพยายาม วิธีแก้นะครับก็คือเราต้องพยายามหา passion หาความจุดสนใจหาโฟกัสนั่นเองนะครับว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อให้เกิดความมั่นคงเกิดความเข้มแข็งได้อสังหาต่างๆมาได้ความมั่นคงต่างๆมาหลายคนคงอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความมั่นคงว่าฉันเก็บเงินมาทุกๆเดือนฉันอยากได้อสังหาอย่างเงี้ยครับมันก็มีเกณฑ์ได้แต่ว่าน้อยนิดเหลือเกินแต่ถามว่าทำยังไงถึงจะได้ล่ะก็หมายถึงว่าเราต้องแก้ดาวอังคารให้มัน พลิกจากความเป็นนิจเนี่ยมาเป็นอุดหรือเป็นเกษตรให้ได้ก็หมายความว่าคุณต้องพยายามหาโฟกัสให้ได้ว่า ตัวคุณต้องการอะไรและต้องทำอะไรนะครับก็พยายามจุดไฟแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะครับให้ มันไปในทางที่ทิศทางที่ถูกต้องก็คือตอนแรกคุณต้องตั้ง mindset ก่อนเลยว่าฉันจะต้องทำแบบนี้และฉันจะต้องพุ่งทะยานไปแบบนี้และทำมันไปให้ถึงที่สุดเพราะดาวอังคารหมายถึงการกระทำหมายถึงการ action ดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการสิ่งใดเราก็ต้อง คิดก่อน นะครับต้องวางแผนนะอย่าลืมเพราะว่า ความว่ารากฐานของชีวิตเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าง่ายๆดังนั้นเนี่ยมันจึงต้องใช้ระบบระเบียบและการวางแผนที่จัดการอย่างเป็นระบบเราไปดูดาวที่สำคัญคือดาวพฤหัสบดีนะครับเพิ่งโคจรเข้าสู่ราศีกุมเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 64 ที่ผ่านมา จะอยู่ในราศีกุมเนี่ยประมาณ 5 เดือนครึ่งนะครับ อ่ะพอเหลือบไปดูดาวพฤหัสบดีสวยมากอยู่ในภพลาภะนะครับหมายถึงโชคหมายถึงลาภหมายถึง การได้อะไรง่ายๆดังนั้นเนี่ยหมายถึงว่าคุณวางแผนจัดการแล้วทุกอย่างจะได้ง่ายและมีผู้ใหญ่คอยหนุนหลังอีกต่างหากนะครับผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมดาวพฤหัสบดีเป็นดาวผู้ใหญ่อยู่แล้วเมื่ออยู่ในภพสุภะยิ่งตอกย้ำว่าเป็นผู้ใหญ่นะครับคำว่าผู้ใหญ่หมายความว่าธนาคารถ้าเราอยากได้อสังหาคือเจรจาโดยการ ให้เขาอะพยายามคืออย่างนี้เราไม่จำเป็นต้องรู้หรือไม่จำเป็นต้องเก่งก็ได้แต่ให้เราเนี่ยวิ่งหาผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือเราได้เนี่ยคือเป็นตัวทดแรงเรานะครับก็คือ เขาเรียกว่าขอสินเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการกู้บ้านกู้รถอย่างเงี้ยครับหรือที่ดินอะไรก็ตามเนี่ยนะครับพยายามไปปรึกษาหารือกับทางธนาคารแล้วเขาจะให้ข้อมูลเรามาแล้วเราก็แค่วางแผนตามที่เขาบอกอะไรแบบนี้ครับมันก็จะง่ายขึ้นถูกไหมเราไม่จำเป็นต้องไปคิดเองให้ปวดหัวอะไรแบบนี้ครับก็เป็นลักษณะนั้นไปเนาะก็นี่คือหนึ่งในวิธีการแก้แต่ตอนแรกต้องแก้ที่ตัวเองก่อนว่า ต้องมีแรงบันดาลใจต้องไปให้ถูกกลางต้องมีโฟกัสแล้วเราก็จะวิ่งไปตามนั้นแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายนั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปเหลือบดูดาวพุธดาวพุธอยู่ใน ภพเรือนของการเงินเอาตัวรอดได้แต่ระวังนะครับดาวพุธรู้สึกว่าจะพักด้วยหมายถึงการ ถอยหลังอย่างเงี้ยนะครับก็กลายเป็นว่าสติมาปัญญาเกิดอย่าหลงอย่าลืมเพราะมันหมิ่นเหม่กับการที่จะลืมได้ง่ายนะครับหมายถึงการทำอะไรด้วยความรีบร้อนก็ไม่ได้วางแผนไม่ได้ ตั้งเป้าไว้นะครับดังนั้นเนี่ย ดาวพุธหมายถึงการวางแผนการทำแบบแผนไว้ก่อนล่วงหน้าถึงจะประสบความสำเร็จได้ง่ายอะไรประมาณนี้นะครับที่ดาวดวงที่2คือดาวอาทิตย์จะมีการโคจรย้ายราศีในวันที่15มิถุนายน64ออกจากราศีเมถุนนะครับเข้าสู่ขอโทษนะครับราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุน รอดมา1ดวงละนะครับก็คือได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับในภพเรือนของสหัชชะก็หมายความว่าคุณมีความโดดเด่นในท่ามกลางสังคม นะครับสังคมเยอะแยะมากมายคุณโดดเด่นที่สุดอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่ามีโชคมีลาภวิ่งเข้ามาหาเหมือนราชาให้โชคแต่ไม่ได้เป็นว่าราชาให้โชคมันแปลว่า โอกาสที่วิ่งเข้ามาหาเราเยอะแยะมากมายนะครับคนหยิบยื่นให้ง่ายๆด้วยชื่อเสียงเกียรติยศตำแหน่งและรวมถึงเครดิตดังนั้นคุณมีเครดิตเรื่องของ เครดิตเรื่องการเงินมีเครดิตเรื่องของ นับหน้าถือตาในสังคมแปลว่าคุณจะกู้ได้ง่ายหมายถึงว่าเอาเครดิตของเราเนี่ยไปค้ำไป ไม่ใช่ถึงว่าค้ำหมายถึงอะไร ประมาณว่าเราไปแสดงตัวแสดงตนว่าฉันมีหลักทรัพย์หลักฐานฉันมีความมั่นคงเรื่องของอาชีพการงานแบบนี้แบบนี้อะไรแบบนี้มันก็จะทำให้ส่งเสริมกลายเป็นว่าโอเคผลักดันให้เกิดความสำเร็จได้ง่ายๆนะครับแล้วก็เกิดความ สิ่งต่างๆได้ง่ายคืออย่างนี้ ดาวประจำตัวเข้าสู่ภพพันธุไม่ได้แปลว่าจะหมายถึงการกู้ยืมอย่างเดียวหรือการที่จะ มีบ้านมีรถมีที่ดินอย่างเดียวนะครับมันหมายถึงการมีครอบครัวได้ด้วยก็หมายความว่าตัวเราเนี่ยจะมีเกณฑ์การย้ายบ้านนะครับออกจาก ถิ่น เขาเรียกว่าจากพ่อแม่เนาะย้ายไปเป็นครอบครัวใหม่เป็นของตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคแต่มันต้องใช้เงินเพราะว่าเงินเพราะดาวพุธไปอยู่ในเรือนการเงินและมีดาวราหูอยู่เนี่ยค้นทรัพย์นะครับหมายความว่า หมดเยอะบางทีเป็นหนี้เป็นสินด้วยเพราะเจอดาวศุกร์นะครับก็หมายความว่าดาวคือเดือนที่แล้วเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นเดือนที่หนักหนาสากรรจ์ของทุก12ราศีเลยเพราะเจอดาวราหูหมดเลยทั้ง เป็นหนี้สินทั้ง เสื่อมเสียชื่อเสียงทั้งอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาเยอะแยะมากมายที่หมิ่นเหม่กับการที่จะไปทางนั้นหรือเป็นคดีความได้อะไรแบบเนี้ยดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า เราได้ผ่านจุดนั้นมาแล้วเราก็ถือว่าโอเคตั้งต้นใหม่แล้วทำใหม่คิดใหม่นะครับพยายามนับหนึ่งใหม่ นับหนึ่งไม่ใช่แบบว่านับหนึ่งใหม่ที่ซะทีเดียวนะหมายความว่าเราทำอะไรอยู่แล้วมันชะงักมันค้างคาเนี่ยให้เราตั้งสติแล้วเริ่มต้นทำสิ่งนั้นใหม่ไม่ได้แปลว่าทำใหม่ทั้งหมดนะครับแต่แค่ว่ามันติดขัดอะไรอย่างให้ทำใหม่ในจุดนั้นก็ถือว่า จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ในอนาคตแต่1อย่าลืมว่าจะต้องมีการวางแผนด้วยทุกครั้งก่อนหน้านะครับ2ทำอะไรต้องมีการระบบระเบียบในการจัดการนะครับเพราะว่าเมื่อปัญหามาปุ๊บแก้ได้ทันแก้ได้อะไรแบบนี้นะครับทำอะไรต้องหาทางหนีทีไล่ให้กับตัวเองไว้ตลอดแล้วคุณจะเป็นคนที่ดวงดีที่สุดตลอดกาลโดยที่คุณไม่ต้องดูดวงเลยยังได้นะครับแต่อาจจะต้องดูไกด์ไลน์หน่อยว่า ช่วงเวลานี้มันจะต้องหลบหลีกยังไงอะไรแบบนี้ครับเพราะปัญหาเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเข้ามาแต่ว่าดวงเนี่ยมันบอกไว้ก่อนว่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะเรื่องของครอบครัวนะเรื่องของความรักนะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แก้ไขได้ทันอะไรประมาณนี้ทีนี้ดาวเสาร์นะครับไปเหลือบดู ก็ยังเป็นเกษตรอยู่นะครับในภพการงานแปลว่าการงานมั่นคงนะแต่ต้องแบกภาระต้องเหนื่อยนะครับดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยมันหมายถึงการแบกภาระด้วยนะครับหมายถึงเหนื่อยหนักนะครับแต่มันได้รับผลความยั่งยืนในอนาคตความมั่นคงในอนาคตบอกเลยว่าใครที่เป็นคนที่ไม่อดทนเนี่ย แพ้ไปเลยนะครับเพราะว่าดาวเสาร์แข็งมากแรงมากแต่มันจะให้ผลที่ดีในระยะยาวนะครับก็คือคนที่ทนเนี่ยจะทนจะโอเคจะดีมากในภายหลังแต่คนที่ไม่ทนเนี่ยอันเนี้ยเปลี่ยนงานเป็นว่าเล่นเลยนะครับเพราะว่าคุณจะเปลี่ยนอีกกี่ครั้งมันก็ต้องเปลี่ยนอีกเรื่อยๆไม่มีทางสิ้นสุดเพราะว่ารู้ไว้เถอะว่าถ้าเราเป็นคนที่ไม่อดทนมันก็จะต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลยกเว้นเราจะรู้สติ แล้วก็พยายาม แก้ไขมันด้วยความอดทนเพิ่มเติมเข้าไปผมคนนึงแหละยอมรับเลยว่าเป็นคนที่ไม่อดทน กับอะไรบางสิ่งบางอย่างคือเป็นคนอดทนนะแต่ไม่ชอบแรงกดดัน พูดง่ายๆนะครับคุณก็เหมือนกันจะต้องทนกับแรงกดดันเพราะว่าเสาเล็งจันทร์ใน ดวงเมืองไทยนะครับมันหมายความว่าคนเราทุกหย่อมย่าเนี่ยจะประสบ เขาเรียกว่าคล้ายๆกับฟองสบู่แตกนะครับเหมือนกับเขาเรียกว่าวิกฤตเศรษฐกิจนั่นเลยอย่างนั้นเลยเพราะว่าในปีฉลูที่ผ่านมาในหลายๆครั้งเนี่ยจะเกิดวิกฤตทางของการเงินเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเสาเล็งจันทร์เสาเล็งจันทร์หมายถึงคู่พลัดพรากหมายถึงสิ่งต่างๆนะครับ ถามว่ามันเกี่ยวเหรอเกี่ยวเพราะว่าเราอยู่ภายใต้ประเทศนี้ไหมถ้าเราอยู่ก็แปลว่าต้องเกี่ยวถูกไหมครับ เพราะว่าคนส่วนรวมเขาเป็นหมด กัมมะ ดาวเสาร์ราศีมังกรเนี่ยหมายถึงคนส่วนรวมหมายถึงคนในประเทศนี้แหละนะครับประชาชนทุกคนเนี่ยอยู่ภายใต้ รวมกันเป็นดาวเสาร์นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อดาวเสาร์เข้มแข็งเนี่ยมันแปลว่าเราสู้ทนนะเราสู้ได้นะแต่มันเล็งจันทร์หมายถึงพันธุรากฐานของชีวิตเนี่ยนะครับคนราศีเมษจะเป็นไปตามดวงเมืองเลยครับดวงเมืองดีก็ดีตามถ้าดวงเมืองแย่ก็แย่ตามนะครับเป็นลักษณะนี้แต่ไม่ใช่ว่าทั้งหมดนะหมายความว่ามันก็ยังมีดี กระโดดออกมาบ้างมีร้าย ตามคนอื่นเข้าไปบ้างอะไรแบบนี้นะครับอยู่ที่เราเลือกเราคิดเราตัดสินใจและการกระทำเป็นแบบไหนเราทำแบบใดได้สิ่งนั้นนะครับอย่าลืมว่าจักรวาลแห่งนี้ยุติธรรมเสมอหมายความว่า คนเราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเมื่อทำดีก็ไม่ต้องกลัวอะไรสิ่งดีๆนั้นจะตอบแทนยกตัวอย่างเช่นเหมือนกับเราโยนหินลงในน้ำคลื่นน้ำมันหมายถึงคลื่นแห่งการกระทำของเราไม่ว่าดีหรือร้ายที่เราโยนหินลงไปเปรียบเสมือนคือดีหรือร้ายก็ตาม ผลดีหรือร้ายที่เราทำนั้นจะซัดเข้าสู่ฝั่ง ก็คือเป็นคลื่นน้ำสังเกตดูนะครับก็หมายความว่าสิ่งที่ดีหรือร้ายที่เราทำนั้นจะกลับคืนสนองเรานั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องโฟกัสความเป็นจริงแล้วก็ วิถีชีวิตของมนุษย์เราก่อนนะครับแล้วคุณจะ คิดออกคิดได้ต่อไปดวงสุดท้ายคือดาวศุกร์นะครับย้ายราศีดวงสุดท้ายคือ25มิถุนายน64เข้าสู่ราศีกรกฎนะครับภพพันธุ ได้ตำแหน่งราชาโชคดาวศุกร์มาจากการเงินครับการเงินเข้าสู่ เนี่ย พันธุหมายถึงเงินจะเอา มาทำให้เกิดบ้านรถที่ดินหรือความเข้มแข็งความมั่นคงดาวศุกร์คือความสุขนี่แหละ แต่มันมาด้วยเงินด้วยไงนะครับของคน เมษแล้วก็เอาคู่มาด้วยหมายความว่ามีเกณฑ์เรื่องของการแต่งงานการย้ายครอบครัวไปเป็นครอบครัวของตัวเองเห็นไหมครับและดาวเสาร์เป็นเกษตรก็หมายความว่าเกิดความยั่งยืนมั่นคงในอนาคตก็กลายเป็นว่าเราจะสร้างหลักสร้างฐานได้ละนะครับมีเกณฑ์มีลักษณะของหลักฐานทรัพย์ที่ดีมากๆนะครับและดาวอาทิตย์เนี่ยกุมกับดาว อังคาร ศุกร์กับอังคารกุมกันเป็นคู่มิตรนะครับหมายถึง2คนรวมกันเนี่ยคนเดียวหัวหาย2คนเพื่อนตายนะครับก็ถือว่า ประคับประคองกันไปได้มีมิตรคอยช่วยเหลือมีดวงเกื้อหนุนสนับสนุนเราไปสู่ความสำเร็จและมั่นคงได้นะครับยังไงก็ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับในเดือนมิถุนายนยังไงก็ความรักก็โอเคนะเป็นคู่มิตรคอยช่วยเหลือกันดีนะครับการเงินก็ แต่การเงินเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะของการเสียเพื่อให้เกิดความมั่นคงอ่ะก็หมายความว่ามีดีมีเสียครึ่งๆกลางๆแล้วกันเนาะไม่ถือว่าตีไปเสียหรือไม่ถือว่าดีไปเลยนะครับส่วนเรื่องของการงานเนี่ยก็เกิดความมั่นคงได้แต่ต้องเหนื่อยหนักและแบกภาระนั่นเองนะครับยังไงก็มีทั้งดีและเสียในเดือนมิถุนายนเนาะ2564ยังไงก็ คิดให้ดีคิดให้ตกนะครับแล้วทำไปสู่ สิ่งที่เรานั้นได้เตรียมเอาไว้เราก็จะประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ